สรุปผลการดำเนินงานตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสะแกพิทยาคมของดร.ศักดา คำโส ดังนี้ 1. ปรับสวนเกษตรทิศตะวันออกให้ปลอดภัยไม่มีจุดเสี่ยงและเป็นสวนเกษตรสำหรับนักเรียน 2. ปรับปรุงหอประชุม 3. ปรับปรุงเครื่องเสียงแยกจุด 3 จุดเพื่อความสะดวกในการใช้งาน 4. ปรับปรุงห้องนาฏศิลป์ ห้องดนตรี 5. ปรับปรุงห้องเรียน ทาสีใหม่ 6. ปรับปรุงอินเทอร์เน็ต เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ เพิ่มบริษัทให้บริหารอินเทอร์เน็ต เพิ่มจุดกระจายสัญญาณเราเตอร์ให้ทั่วอาคารให้นักเรียนและครูใช้โดยสะดวกและเต็มประสิทธิภาพ 7. ติดตั้งกล้องวงจรปิด 8. กำหนดจุดรวมขยะรีไซเคิลและคัดแยกขยะ 9. ปรับสวนป่าเป็นลานกิจกรรม หน้าเสาธงและลานธรรมะ 10. เพิ่มจุดเช็คอิน ปรับภูมิทัศน์ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน 11. ทำรั้วเพิ่มความปลอดภัยด้านทิศใต้และทิศเหนือ 12. เพิ่มเครื่องถ่ายเอกสารให้เป็นระบบดิจิตอลและกระจายตามตึกอาคารเรียนเพื่อความสะดวกในการผลิตสื่อใบความรู้ของคณะครู 13. เพิ่มเครื่องปริ้นเตอร์สีและขาวดำให้ทุกฝ่ายงาน 14. ติดตั้ง air condition ตามสำนักงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เป็นการเพิ่มสวัสดิการให้เพื่อนครูและนักเรียนผู้มารับบริการ 15. จัดซื้อและซ่อมแซมเครื่องดนตรีพื้นบ้านและดนตรีสากล 16. ติดตั้งสมาร์ททีวีเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อนครูในการสอนและลิงก์ผ่านบลูทูธ 17. เพิ่มคอมพิวเตอร์สำนักงานเพื่อความสะดวกของธุรการในการบริการของคณะครู 18. จัดทำอ่างล้างแก้วน้ำจุดระบายน้ำ 19. เพิ่มจุดจ่ายระบบน้ำปั๊มหัวน้ำให้กระจายเป็นระบบแบบทั่วถึง 20. เปลี่ยนยางรถยนต์ ระบบเบรก และระบบประกันภัยรถยนต์ให้ปลอดภัยและถูกต้องตามระเบียบ 21. เปลี่ยนระบบหลอดไฟประตูหน้าต่างก๊อกน้ำให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ดี 22. ตกแต่งสวนหย่อมหน้าโรงเรียนให้เป็นจุดรับนักเรียนและนั่งรอผู้ปกครองให้น่าดู 23. กำหนดจุดทำความสะอาดของนักเรียนให้มีส่วนร่วมในการทำโรงเรียนให้สะอาดและมีอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เพียงพอ 24 เพิ่มกระบวนการรับฟังนักเรียนผ่านสภานักเรียน 25 ให้ขวัญกำลังใจครูในการปฏิบัติงานมอบของขวัญตัดชุดสูท เสื้อกีฬาศึกษาดูงาน 26 นำครูพัฒนาตนเองในการเลื่อนวิทยาฐานะตามสิทธิ์และเกณฑ์ต่างๆ ได้โดยไม่เสียสิทธิ์ และมีการพัฒนาตนเองรอบด้าน 27 ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนรอบด้านตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สังคม ภาษาไทย ดนตรี ศิลปะ นาฏศิลป์ พละศึกษา ภาษาต่างประเทศ ให้มีเวทีให้เด็กได้เข้าร่วมการแข่งขัน และแสดงออกอย่างต่อเนื่อง 28 ให้ความร่วมมือกับชุมชนอย่างเต็มที่ทุกกิจกรรม วัด เทศบาล ชุมชน ด้วยจิตสาธารณะ 29 ระบบติดตามศูนย์ รมส จนนักเรียนปลอดและจบการศึกษา 100% ทุกปีการศึกษา ด้วยการร่วมแรงรวมพลังของครู ผู้ปกครอง ฝ่ายบริหาร นักเรียน ที่ปรึกษา ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเยี่ยมบ้าน 30 ปรับปรุงระบบไฟส่องสว่างรอบโรงเรียน โดยผ่านการร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพสตึก 31 ตัดแต่งกิ่งไม้รอบโรงเรียนให้เกิดความปลอดภัยและใกล้สายไฟ 32 เพิ่มลานกีฬาให้นักเรียนอย่างทั่วถึง 33 ปรับจุดจอดรถทั้งของนักเรียนและครูให้สะดวกและปลอดภัย 34 เพิ่มอุปกรณ์ตัดตกแต่งสวนหย่อม และตัดหญ้าให้พร้อมใช้งาน 35 จัดอบรมพัฒนาครูด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง 36 ปรับปรุงห้องวิทยาศาสตร์ เพิ่มโต๊ะ เก้าอี้ ให้เพียงพอ 37 ปรับปรุงหลักสูตรให้เหมาะกับผู้เรียน โดยบูรณาการวิชาหน้าที่พลเมือง หลักสูตรต้านทุจริตมาเรียนในคาบแรก และลดเวลาที่เรียนลงเพื่อลดความเครียดของผู้เรียน